สามหนุ่มประจันบาน ขอเชิญพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยเข้าร่วมกิจกรรมเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยในกิจกรรมที่มีชื่อว่า ฌาปนกิจหน้ากากขาว
เลิกใส่หน้ากากเข้าหากันยุติแผนชั่วล้มประชาธิปไตยในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมตัวกันเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาบ่ายโมงตรงและในเวลา สิบสามจุดศูนย์เก้า นาฬิกาฌาปนกิจหน้ากากขาว วางดอกไม้จันทร์
รวมตัวกันที่ป้ายราชประสงค์
บริเวณแยกราชประสงค์ฝั่งอมรินทร์
ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ หก เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง